สวัสดีครับ พี่ตู่ Ashitastudio นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การถ่ายทำหนังบู๊นะครับ หนังแอคชั่น action movie นะครับ ก็จะต้องมีอาวุธใช่ไหมฮะ หนังบู๊เนี่ยมันก็จะต้องมีอาวุธที่กับมีดปืนใช่ไหมครับ อันเนี้ยอาวุธปืนในการถ่ายทำเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะครับ เพราะอันตราย มีนักแสดงชื่อดังนะครับฝีมือดีหลายท่านที่ต้องสูญเสียชีวิตไปแล้วครับ เพราะว่าการใช้อาวุธปืนในการถ่ายทำนะฮะ อันเกิดจากความไม่ชำนาญความสะเพร่าต่างๆของทีมงานนะครับ อย่างผมขอยกกรณีของแบรนดอนลีนะครับพระเอกขวัญใจของผมเหมือนกันนะครับลูกชายของบรูซลีนะครับ เป็นนักแสดงดังเหมือนคุณพ่อเลย ทีเนี้ยเขามีฉากอยู่ฉากหนึ่งที่ต้องเข้าต่อสู้กับผู้ร้ายนะครับ และในฉากอ่ะจะต้องโดนยิงใช่ไหมฮะทีนี้ทีมงานสะเพร่านะครับ เพราะว่าในการถ่ายทำเนี่ยทางผู้กำกับทางทีมงานเนี่ยอยากได้ภาพเวลา CU close up ใช่ไหมฮะ เวลาภาพ close up ไปที่ปืนเนี่ย มันเป็นปืนจริง มันสวย เพราะว่าผู้กำกับบางคนเนี่ยก็อยากได้ภาพที่สมจริงเวลา close up เนี่ย ถือปืนจริงเนี้ย เพราะว่าคนที่เล่นปืนก็มีเยอะ มันเลยได้ดูอิง แต่จริงๆมันคือหนังนะครับ มันคือภาพยนตร์เรื่องหนึ่งคือก็มีเทคนิคการถ่ายทำคือเวลา close up เวลาเจาะใช่ไหมฮะ ถ่ายเจาะผู้ร้ายก็จะถือปืนจริง แล้วเวลายิงเนี่ยก็ไปเปลี่ยนลูก ทีมงานบางทีมก็ทำแบบนี้ครับ มันค่อนข้างน่ากลัวนิดนึง เวลาคนดูแลพวกเนี้ยมันต้องดูแลเป็นคนเลยนะ อย่างผมถ่ายงานเนี่ย จะมีน้องอยู่คนเป็นคนดูแลเลย ดูแลอาวุธปืนเลย ไม่ว่าจะเป็นปืนจริงหรือแบงก์กันนะฮะ Blank gun คืออะไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ พอภาพยนตร์เนี่ยทางผู้กำกับเนี่ย ก็จะให้ผู้ร้ายยิงใช่ไหมยิงก็ต้อง close up ก่อน close up ทำท่ายิงปืนใช่ไหมครับ แล้วก็มี กระสุนปืนพุ่งออก จากกระบอกปืนใช่ไหมฮะ แล้วก็มาถ่ายรับอีกทีมาถ่ายกว้างอีกทีตามขั้นตอน ทีเนี้ย ไอทีมงานเนี่ย ก็สะเพร่าไม่รู้เรื่อง เขาเตรียมแม็กปลอม แม็กที่ใส่ลูก blank gun ไว้ ก็คือมีแต่เสียง blank gun เนี่ยมันจะมีแต่เสียงแล้วก็แสงออกมา สวยๆ นะครับ เวลาถ่าย ทีนี้ไอ้เจ้าคนที่เสลอไม่รู้เรื่องก็ไปเอาลูกจริงใส่ในแม็ก เอาแม็กจริงใส่ พอเวลาตอนถ่ายก็เลย ผู้ร้าย ก็ยิงครับ ก็เลย เบรนดอนลีก็เลยจบชีวิตไป นะครับกำลังถ่ายทำไม่จบเลย เรื่องThe Crow นะครับ อีกาพญายม เป็นหนังที่สนุกมากสวย ก็เลยต้องให้มาคาลอตต่อ มาเล่นต่อนะครับ เพราะว่าพระเอกมันจะทาหน้าขาว นะครับ หน้าขาว แล้วก็ตาดำๆมีขีดปากดำผมยาวนะครับ เท่มากเลย โค อีกาพญายมนะครับ ไปลองหาดู นึกภาพไม่ออกก็ นึกถึงลุคปัจจุบันของจาเรด เลโต นะครับ ที่ เล่นเป็นโจ๊กเกอร์นะครับ โจ๊กเกอร์ ของ Justice League นะครับ ภาคใหม่นะครับจาเรด เลโตจะเท่มาก ทีนี้พอใช้ลูกจริง มายิงก็เรียบร้อยครับ เสียชีวิต ตอนหลังก็ มีการ save เพื่อการถ่ายทำนะฮะ ก็มี อาวุธ เขาเรียกเสมือนนะครับ อาวุธเสมือนจริง ก็ เป็นวัตถุทำเสมือนปืนนะฮะเขาก็เรียกว่า blank gun Blank gun ก็คือเหมือนโมเดลปืนนะฮะ สวยทำคล้ายๆ ทำ เหมือนนะครับทำเหมือนปืนจริง ที่ เป็น blank gun เวลายิงก็ถ่ายงานทำให้ถ่ายงานง่าย นะฮะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูสักกระบอกหนึ่งที่ใช้ ตัวเนี้ย ถ้าปืนจริงเวลายิงเนี่ยมันมีลูกมีหัวตรงนี้ใช่ไหมฮะ เวลายิงเนี่ยมันมีหัวตรงนี้ มันก็ออกไปกระทบ อันนี้เป็นปลอกที่ยิงแล้ว ตัวนี้ก็ ถ้าเป็นปืนจริงนี่ตาย แต่ถ้าเป็นของ พวกแบงก์กันเนี่ยมันจะเป็นหัวแบบอย่างเงี้ย ไม่รู้วางไว้ไหนเดี๋ยวจะลองให้ดูนะฮะเดี๋ยวลองอินเสิร์ตให้ดู มันจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะครับแล้วตรงนี้ตรงรู มันจะเปิดออกเพราะว่าเวลายิงเนี่ยมันจะไม่กระเด็นแยกจากกันมันจะออกไปอย่างเงี้ย มันจะมีแต่เสียงกับแสง เวลาถ่ายก็สวยมันก็ save ง่าย save งาน นะครับ การถ่ายทำมันก็ง่าย เพราะว่าเรายิงเวลายิงเนี้ย ก็ไม่ต้องมาทำ CG ใหม่ นะครับแสงสวยๆเพราะถ้าปืนจริงยิงมันก็มีแสงสวยๆออกมาแต่มันทำให้คนตายได้แต่ถ้า ไอตัวแบงก์กันมันมีแต่เสียงกับแสงนะครับ ลองให้ดูสักหนึ่งกระบอกนะครับ นี่ นะครับ นี่โซดากิ โหมด นะครับโซดากิโหมดนะครับ917 TD นี่ตัวนี้ อันนี้ blank gun นะครับ ปลอดภัยครับ ปืนจริงปืนปลอมเวลาใช้ที่นิ้วห้ามเข้ากับตรงนี้นะครับอุดไว้ เลย นิ้วก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับอันนี้เป็น blank gun ครับ นี่สนิมขึ้นแล้ว ใช้บ่อยต้องขัดนะฮะ เหมือนปืนจริงทุกอย่างเลย นะฮะ พระเอก อันนี้ตัวนี้ก็ จอห์นวิกใช้นะครับใช้ในภาพยนตร์ คนที่ไม่เล่นปืนก็จะไม่รู้หรอกครับว่ามันเป็น blank gun นะครับ ไม่รู้ว่าปืนโมเดลมีกี่แบบถ้าไม่ใช่คน เพราะเราดูหนังบางคนเราดูเพื่อความบันเทิงนะครับไม่ได้เป็นแบบพวก ที่เล่นปืนจนชอบอะไรเงี้ยฮะ นะครับ ตัวนี้ก็จะ เหมือนทุกอย่างใส่ลูกเข้าไปก็เหมือนกันครับใส่ไปที่แม็กแล้วก็ การทำงานเหนียวปุ้งมันก็ออกเหมือนกันแต่มันจะ ไม่เหมือนพวก ปืนจริงใช่ไหมฮะปืนจริงลูกหัวกระสุนจะไปพุ่งไปด้านนี้นะครับ แล้วก็ปลอกจะกระเด็นมาจากตรงนี้นะครับแต่เหมือนกันเนี่ย มันจะออกมาจากตรงนี้คู่กันเลยออกมาคือมันไม่ได้แตกแยกจากกันครับมันจะพุ่งออกมานะครับแสงสีอะไรก็สวย แต่ราคาก็สมควรเหมือนกันนะฮะราคานี้ก็เหมือน ใกล้เคียงอาวุธปืนนะครับ ประมาณ 50% ได้ อย่างปืนเนี่ย ก็อาจจะหลักแสน นะครับ ปืนแท้ใช่ไหมฮะ ปืนจริงก็หลักแสน บางโมเดลบางรุ่นก็อาจจะ 5-6 หมื่นแต่ blank gun นี่ก็20,000 กว่าบาท หมื่นกว่าบาท ก็ต้องใช้งบที่ค่อนข้างสูงนิดนึงเหมือนกัน นะครับ ลูกกองหนึ่ง50 นัดก็ พันไปปลาย2,000 กว่าบาท ก็หนักเหมือนกันสำหรับ กองเล็กๆนะฮะกองถ่ายเล็กๆนะครับ แต่มันทำให้ช่วยคุณทำงานง่าย นะครับทำงานง่าย นะครับ แต่ข้อเสียของ blank gun มันคือมันชอบมียี่ห้อ ตรงนี้มันจะมีผมเวลาใช้ผมก็เลยจะใช้พวกกระบอกเงินๆหน่อยเพราะว่าถ้ากระบอกดำเนี่ยมันจะเป็น ตัวหนังสือสีขาว ตรง สีขาวมันจะเห็นชัดเลย นะครับ อันนี้ blank gun นะครับ blank gun ก็มีกฎหมายควบคุมเหมือนกันนะฮะเวลาใช้อะไรก็ต้องแจ้งก่อนเหมือนกัน บางคนก็เอาไปใช้ผิดจุดวัตถุประสงค์เพราะ blank gun เนี่ยบางคนก็ไปดัดแปลง เพราะว่าระบบการทำงานมันคล้ายปืนจริงฮะอันนั้นก็ผิดกฎหมายครับไม่ถูกต้องครับอันตราย คนก็เอาไปดัดแปลงเป็นอาวุธปืนนะครับ เพราะว่า มัน ไม่อยากแนะนำครับ มันไม่ดีฮะบางคนก็ไปเปลี่ยนไกนิดหน่อยก็มาใช้ได้ ผิดกฎหมายครับปืนเถื่อนนะครับ เอาไว้ขู่คนอื่น เอามายิง เล่นขึ้นฟ้าขู่ชาวบ้านเพราะว่ามันลักษณะมันคล้ายปืนจริงมากนะครับ ไม่แนะนำนะครับเพราะคุณเอาปืนที่มันผิดวัตถุประสงค์เอาปืนแบงก์กันเนี่ยเขาสำหรับคนที่ชอบโมเดลปืนสะสมแล้วก็เอาไว้ใช้ถ่ายละครถ่ายภาพยนตร์ เอาไว้ยิงปืนขึ้นฟ้าขู่อันตรายมากครับถ้าเขา บางคนเขานึกว่าคุณใช้ปืนจริงเขาสวนขึ้นมาด้วยปืนจริงคุณตายทันทีแล้วก็แบงก์กันเนี่ย ยิงขึ้นฟ้าก็มีความผิดนะครับจำคุก2 ปีนะ ไม่ได้เลยครับ ทีนี้ถ้าเรา ใช้ปืนจริงในการถ่ายทำนะฮะ นี่กฎของการ safety เลยนะครับอย่าให้ใครจับนะฮะอาวุธของคุณถ้าคุณ คิดจะใช้ ในกองถ่ายไม่ได้เลย ไม่งั้นคุณจะต้องมีคนที่คอยดูแล นะครับ คนที่คอยดูแลหนึ่งคนเลย รับผิดชอบแต่คุณจะฝากชีวิตไว้เขาได้ไหมล่ะ ในกล้องถ่ายผมก็จะมีอยู่คน แล้วตอนเนี้ยไอตัวอย่างเงี้ย แม็กจริงอะอย่าทะลึ่งเอาอย่าเอามาใช้เก็บไว้เลย แยกไว้ที่ตัวเลย นะครับ เวลาอาวุธปืนกับแม็กแยกกันไปเลย ถ้าจะใช้เพื่อให้มัน ได้ feeling นะครับ สวยๆ ทุกครั้งกฎของการใช้ปืนนะครับ กฎของการใช้ปืนสไลด์ก่อน3ครั้งก่อน ดูว่ามันมี ถอดแม็ก แล้วก็สไลด์ นะครับ ว่ามันมีลูกค้างอยู่ใน หรือเปล่า นะครับ เอาไปเล่นนะครับตายนะครับ ค้าง เพราะฉะนั้นไม่แนะนำครับมันอันตรายค่อนข้างอันตราย ในการถ่ายทำแต่ถ้าจะโชว์ นะครับ เวลามันสไลด์เนี้ยเสียงมันเพราะ เสียง มันอะไรเงี้ย คุณก็ไป ซื้อซาวเอาก็ได้ หรือไปดาวน์โหลดมานะครับ เสียง เพราะว่ามันสไลด์เสียงมันจะเพราะกว่าใช่ไหมฮะกว่าตัวพวก blank gun พวกอะไรเงี้ย ไปดาวน์โหลดมาใช้มาใส่ดีกว่า แต่ถ้าจะ close up เช็คให้ดีฮะ ว่ามีลูกไหม นะครับ ดูเช็คให้ดี ว่ามีลูกไหม นะฮะ เพราะว่าถ้าคุณสไลด์ปุ๊บลูกมันเข้ามารอยิงเลยไม่ได้ อย่าใส่ แม็ก ที่มีลูกเด็ดขาดนะครับ อันตรายครับ อันตรายมากแล้วก็อย่าเล็งไปทางที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ นะครับ อันตราย อันตรายขอเน้นว่าอันตราย ถ้าจะ close up close up ได้ อย่าใส่ลูก แยกไปเลย เช็คปืนก่อน ต้องละเอียด เช็คแล้วเช็คอีกนะฮะ อย่าประมาท ให้ทีมงานแล้วก็เพราะฉะนั้นมันอันตรายมาก อันตรายจริงๆ ครับ เมื่อใช้ปืนจริงในการถ่าย ฉาก แอคชั่นก็อันตราย ใช้ blank gun ก็ ราคาแพง สำหรับ กอง เล็กๆ แล้วก็ บางจังหวะเนี่ย กล้องที่เราถ่ายมัน จับไม่ทันจังหวะมันไม่ได้ มันเห็นแค่เป็น จังหวะตรงควัน บางครั้ง ตัว muzzle flash ตัว ประกายไฟจากปากกระบอกปืนกล้องมันจับไม่ทัน แล้วเราจะมี ตัวเลือกที่3ไหมฮะ ตัวเลือกที่3ก็ มีครับ เดี๋ยวนี้ วิทยาการมัน <coughs> ง่ายแล้ว ทำกันได้ง่ายๆแล้ว นะครับ ก็คือการใช้โปรแกรมตัดต่อ After Effects นะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันครับสำหรับ กอง ถ่ายละครภาพยนตร์ที่งบน้อย แล้วก็ อยากทำงานสะดวก กองละครกองหนังใหญ่ๆก็ใช้ได้ฮะ เพราะว่า ด้วยบางจังหวะเนี่ย ถ้าเราใช้ปืนจริงหรือ แบงก์กันเนี่ย เราเข้าไปถ่ายในสถานที่บางที่ที่เรา ใช้เสียงดังไม่ได้รบกวนผู้อื่น แล้วก็อันตรายเนี่ย เราสามารถ ใช้ปืนที่ไม่มีลูกกระสุน และเรามา ใส่เอฟเฟกต์ CG VFX จาก After Effects ได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในวิธีทำที่ ง่าย ง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยและ เหมือนจริงโดย ใช้เวลาไม่นานไม่กี่ขั้นตอนครับ ไปกันครับ อันนี้ไม่ใช่ว่า มันจะ เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วละทิ้ง2ตัวไปนะฮะ หมายถึงว่าตัวทำ CG เนี่ยมันทำให้ทำงานง่ายขึ้น สำหรับกองเล็กๆนะครับ ไม่มีทุนไม่มีงบประมาณ แล้วก็เป็นการ save ความปลอดภัย แต่ถ้า มีงบประมาณอยู่แล้ว และอยากทำงานให้มันได้ง่ายที่สุดเนี่ย CG ก็จะช่วยคุณได้ด้วย เพราะ 1 คุณมีปืนอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แต่คุณไม่ต้องใส่ลูกจริง แล้วคุณใช้ตัว CG ทำ After Effects ใช่ไหมฮะทำงาน ร่วมกับมัน เวลาคุณสไลด์ปืนสวยๆ แล้วคุณใส่ประกายไฟ ใส่ Muzzle Flash ใส่ Smoke นะครับ แล้วก็ทำการเหมือน recoil เวลายิง แล้วให้มันดูเนียนเวลามี recoil กลับอะไรเงี้ย ให้มันสมจริงได้ ทำงานได้ง่าย มากยิ่งขึ้น ทำงานเสร็จรวดเร็วขึ้น นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาดู วิธี ทำ Muzzle Flash ทำเอฟเฟกต์ในการยิงที่ดูแล้วเหมือนจริง และทำงานง่ายๆ โดยวิธีการไม่กี่ขั้นตอนนะครับ
ขั้นตอนในการทำนะครับก็ หนึ่งเวลาเรายิงเนี่ย ก็จะมีแสงออกจาก ปลายกระบอกใช่ไหมฮะแต่ถ้าแสงมันออกอย่างเดียวมันก็จะ ไม่สมจริงเวลามันมีอย่างที่บอกว่า มีไฟมีประกายไฟก็ต้องมีควัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำในส่วนที่ เป็นแสงไฟใช่ไหมฮะแฟลช muzzle flash แล้วก็มีตัว smoke เข้ามา หลังจากยิงเสร็จปุ๊บก็จะมี smoke ตามแล้วก็ smoke ก็จะควันก็จะลอยเข้ามา ทีนี้เวลายิงทุกอย่าง มันจะมีผลกระทบกับวัตถุ จากที่ แสงประมาณนี้ใช่ไหมฮะพอยิงปึ้ง ไฟมันก็จะวาบขึ้นเพราะฉะนั้นพอวาบปุ๊บมันก็ต้องมีแสง มาแตะตรงส่วนที่เป็นใบหน้าของเราด้วย แล้วพอหลังจากไฟมันดับลง ควันมันก็จะ เข้ามาใช่ไหมฮะอันนี้ คือวิธีทำที่ทำให้ มันเหมือนจริงนะครับ แล้วก็ เวลา ยิงเนี่ย พอยิงออกไปลูกกระสุนก็ต้องพุ่งไป ปลอกก็ต้องกระเด็น ออกใช่ไหมฮะเวลาปลอกที่มันกระเด็นหรือว่าไฟลูกกระสุนปืนที่มันพุ่งไปครับมันก็ต้องเบลอเพราะว่า เวลามันมี วัตถุที่มันเคลื่อนไหวใช่ไหมฮะมันก็ต้องมีการสั่นไหวมันต้องเบลอแต่ถ้าเราเอาภาพมาแปะ มา die-cut มาแปะมันก็จะลอยๆถ้ามันแบบไม่มีการเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่เอฟเฟกต์เบลอลงไปนะครับ ใส่เอฟเฟกต์เบลอไปที่ตัวปลอกกระสุนแล้วก็ ตัวกระสุน แล้วก็มีการ recoil มือเวลายิงใช่ไหมฮะเพราะถ้าคุณยิงแล้วมันไม่มีการ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนน้ำหนักอะครับของน้ำหนักมันก็จะดีดใช่ไหมฮะมันก็จะมีการ recoil และไอ้ตัวตรงช่วงนี้เวลามันสไลด์ยิง มันก็ต้องถอยหลังใช่ไหมฮะมันก็อาจจะต้องมีการ die-cut ช่วงนี้แล้วก็ดีดไปข้างหลังนะครับเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูนะครับ